สวัสดีครับ สวัสดี FC ลาวพัฒนาที่รักทุกท่านครับ ก็มาดู ลาวพัฒนากันต่อเลยนะครับสำหรับวันที่ 4 กันยายน 2017 ที่ผ่านมานะครับ ผลรางวัลออกมาที่ 261157 นะครับ มาแล้วครับเลขเบิ้ล ของลาวนะครับ หลังจากที่ ไม่ได้มาหลายสัปดาห์นะครับ รอบนี้มาเบิ้ลแล้วนะครับ สำหรับเลขของเรานะครับ ให้เด่นไปที่ 5 เข้ามาที่ 5 นะครับ เลข 4 ตัว 1578 รอบนี้ 157 นะครับ มา 3 ตัวเลยนะครับ ก็ น่าเสียดายครับที่ รอบนี้หวยของเราจับคู่ผิดนะครับ ให้ไปที่ 54 14 50 89 นะครับ เลข 12 ชุด ก็ผิดนะครับ ไม่มี 57 นะครับ มีใกล้เคียงคือ 74 นะครับ ไม่มี 75 นะครับ ก็รอบนี้ถือว่าจับคู่ผิดนะครับ รอบที่ 6 ถือว่าผิดนะครับ แต่เลขเด่น กับเลขชุด 4 ตัวนะครับ ยังเดินดีอยู่นะครับ ก็ฝากไว้ ให้ FC ลองพิจารณาดูครับนะก็ในสุดก็มาถึงนะครับนะมันต้องมีผิดสักวันหนึ่ง จากที่เดินดีมาหลายหลายหลายรอบนะครับ มาดูสูตรต่อเลยครับลุยกันต่อนะครับ ผิดแล้วก็ว่ากันใหม่นะครับ ของรอบใหม่ สูตรนี้นะครับ วันที่ 6 กันยายนนะครับ สูตรทั้งหมดอยู่ 6 สูตรนะครับ สูตรนี้ รอบนี้ ชนเด่นไปที่ 9 นะครับ 9 9 4 ตัวนะครับ 4 สูตรนะครับ ก็ 8 8 มี 3 สูตรนะครับสำหรับ ในชุด คู่นี้นะครับ ก็ ให้ดูว่าเด่น 9 นะครับ สำหรับสูตรชุดนี้นะครับ ตัวนี้เป็นแต้มนะครับ ไม่ค่อยได้นำเสนอเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าแอดพึ่ง จะนำมาเสนอนะครับ เนื่องจากเมื่อ เรา ให้หวยผิดมานะครับ เราก็ต้องมีการปรับปรุงและแก้ไขนะครับ จริงๆ แต้มที่ผ่านมาก็เข้านะครับ แต้ม 2 แต่ตอนนี้จะนำเสนอให้ดูเฉยว่า แต้มในสูตรนี้ก็เดินดีนะครับนะมา เป็นแต้มรวมนะครับ ทั้งบนทั้งล่างนะครับ ดูแนวที่ 14 นะครับ แต้ม 5 ตัวนะครับ สังเกตว่าเดินดีนะครับ มาค่อนข้างจะมาบนเยอะนะครับสำหรับแต้มสูตรนี้ นะครับ มาบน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  มีวันที่ 23 เนี่ยนะครับ23 เนี่ยมาล่างนะครับ สูตรมาล่างนะครับ วันแล้วถัดมาก็มาบนล่างนะครับบนล่างบนล่างบนล่างนะครับ มาล่างนะครับวันที่2กันยามาล่างแต้ม6แต้มเดียวนะครับ แล้วก็วันที่4เนี่ยนะครับแต้ม2ก็มาบนล่างนะครับ ตัวที่ขีด ไว้ข้างหลังเนี่ยนะครับแต้ม5ตัว แต่สังเกตแล้วจะมาแค่4ตัวนะครับมาได้4แถวนี้นะครับแถวสุดท้ายนี้ไม่มานะครับ ไอ้ก็เลยให้ข้อสังเกตแล้วก็ขีดไว้ว่า ยังไม่เคยมา ในตัวที่5นะครับมาแค่4ตัวนี้นะครับ สำหรับ วันที่6นี้ครับ แต้มไปที่2 3 5 7 9นะครับ6กันยายนนะครับก็ นำเสนอ เป็นครั้งแรกนะครับสำหรับสูตรแต้ม ลองพิจารณาดูครับเผื่อท่านใด มีเลขแล้วก็ลองตัดดูนะครับ เรามาว่าด้วยสูตรนี้ครับสูตรนี้ก็ชน เอามาให้ชนดูอีกรอบนะครับ มีทางเลือกเยอะขึ้นนะครับจะเห็นว่าตัวไฮไลท์สี ส้มๆเนี่ยนะครับนะ ลองทำดูนะครับ เป็นสถิติย้อนหลังนะครับ แจ้งให้ทราบก่อน รอบนี้เป็นวันที่6เนี่ยนะครับ วันที่6นี้เป็นรอบแรกสำหรับสูตรนี้นะครับ แต่สูตรนี้เราชนให้อยู่แล้วนะครับชนแล้วมาเนี่ย ก็คือตัวเดิมนะครับนะเพียงแต่ว่า เรามาเพิ่มสูตรตัวนี้ให้ดูว่า เผื่อท่าน จะเอาไปเป็นเลขวิ่งนะครับ ก็น่าสนใจนะครับสูตรนี้ นะครับ3 4นะครับ2 3 4เอามาชนกับสูตรนี้นะครับตัวไฮไลท์ตัวนี้มาชนกับสูตรนี้นะครับเป็นหลักนะครับนะ จะสังเกตเห็นว่า3 4เนี่ยมันชนกันนะครับ2ช่องนี้แต่ตัวนี้ช่อง4ตัวเราเนี่ยไม่มี3นะครับมีแค่4ตัวเดียว ก็คือให้ไปที่เลข4นะครับ วิ่ง4นะครับเป็นสูตรวิ่งนะครับวิ่ง4ก็มาที่8 4วันที่14ก็นี่แหละครับ4กับ5นะครับเห็นว่าชน4กับ5และชน4กับ5ด้วยนะครับสูตรนี้ชน2ตัว ไอ้ก็เลย มันชนแล้วมันตัดไม่ขาดนะครับก็เลยมาที่4 5นะครับ ได้2ตัวครับทั้ง4ทั้ง5ก็มาที่7 4นะครับ รอบนี้5 6นะชนสังเกตชนกับ5 6นะครับแต่ มาชนกับสูตรนี้ มีแค่7 7กับ6นะครับนั่นคือยึดสูตรนี้เป็นหลักนะครับ สูตรตัวนี้3ตัวเนี่ยเป็นหลักมาชนไว้นะครับ6 7ก็มาที่6 7นะครับชน7วิ่ง7ตัวเดียวนะครับมาที่7 6รอบนี้นะครับฝั่งนี้ก็ไม่ชนกันนะครับนะแต่ ตัวนี้ กับสูตร4ตัวนะครับมาชน6ตัวเดียวนะครับนะก็มาที่96นะครับ วันที่21 3 4 5นะครับชน3นะครับชน3ชน3ถือว่าเอกฉันท์นะครับขาดนะครับก็วิ่งมาที่93นะครับ วันที่23ในสูตรที่1ผิดนะครับนะ สูตรตัวนี้นะครับมาที่4นะครับชน4ตัวเดียวนะครับ ก็มาที่4ก็มาที่54นะครับ วันที่26ฝั่งนี้ไปชนกันนะครับ ฝั่งนี้ก็มีชนแค่2ตัวเดียวนะครับนะมาที่8224นี่มา2ตัวนะครับ รอบนี้ก็มาชนกันนะครับนะแต่วิ่งมาชน4ตัวเราเนี่ย มาชนที่2ตัวเดียวนะครับสำหรับสูตรนี้ ก็ให้2นะครับมาที่82วันที่30นะครับ รอบนี้ชนกัน สูตรนี้ชนกัน2ตัวนะครับ2กับ3แต่มาชนฝั่งนี้ชนแค่2ตัวเดียวนะครับนะ แต่ถ้า เอาสูตรนี้มาชนนี่จะได้เป็น2กับ4นะครับก็มาทั้ง2ตัวนะครับ6กับ4 2กับ4นะครับ27กับ64วันที่2นะครับ5 6แต่สูตรนี้มาชนตัวนี้คือชนแค่6ตัวเดียวนะครับมาที่06รอบนี้4กับ5นะครับ4กันยาที่ผ่านมานะครับ4กับ5ที่อันให้เหรียญ5ไปนะครับนะ4กับ5ก็มา ชนที่5นะครับก็มาที่57นะครับ วันที่6นะครับ4 5มาชนกับฝั่งนี้4 5นะครับ ก็ได้2ตัวนะครับ4 5กับ4 5แต่ถ้า เอาสูตรนี้มาชนนะครับ มันจะได้5ตัวเดียวแอดเลยให้เด่นที่5นะครับรอบนี้เด่นที่5เหมือนเดิมนะครับ วันที่4เด่นที่5วันที่6ก็เด่นที่5ถ้าเอาตามสูตรที่ชนกันนะครับ เผื่อท่านใดจะเอาไปเป็นเลขวิ่งนะครับ ก็เลยเป็นที่มาของสูตรนี้นะครับที่เราใช้ประจำนะครับ วันที่4ที่ผ่านมาสูตรนี้ผิดนะครับ เห็นว่าเดินค่อนข้างดีนะครับตั้งแต่ วันที่12มาเนี่ยครับผิด12นะครับก็ยาวมาเรื่อยๆนะครับ สูตรนี้นะครับแล้วก็มาผิด รอบที่ผ่านมาเองครับวันที่4นะครับ สูตรนี้ผิดนะครับเลยไปที่มาเอามาชนและผิดจับคู่ผิดนะครับนะ สำหรับสูตรนี้ก็ชนก็ยังมาอยู่นะครับ4 5ชนที่5นะครับก็มาที่5วันที่6กันยานะครับ4 5 7 9นะครับ4ตัว รอบนี้4กับ5มาชนกันนะครับนะ ในสูตร4ตัวเรานะ4กับ5ชนกัน ถ้าจะตัดสินใจเลือก ก็ให้เลือกที่5นะครับ ก็เลยเอาสูตรนี้มาเป็นตัวตัดสินนะครับนะ เพราะสูตร ตัวที่2นี้นะครับ มันชนที่5ตัวเดียวนะครับก็เลยให้เด่นที่5นะครับ แอดให้วิ่งที่5นะครับรอบนี้ แต่4ก็เด่นพอสมควรระดับหนึ่งนะครับจะเห็นว่าวันที่2นี่ครับ สูตรนี้มาทั้ง2ตัวนะครับนะ5 6 5 6นะครับมา2ตัวเลยนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ จับคู่เลยครับ ลาวพัฒนาวันที่6กันยายน2517นะครับ2458กับ4579นะครับ จับคู่ชุดนะครับ ได้ทั้งหมด16ชุดนะครับแต่แล้วก็ตัด7นะครับรอบนี้คิดว่า7ไม่น่าจะมานะครับ ตามสูตรนี้นะครับ7ไม่น่ามา ไปที่24 25 27 29 44 45 47 49 54 55 57 59 84 85 87 89นะครับ รอบนี้เอาแต้มมาตัดนะครับ2 3 5 7 9เด่นที่5นะครับแอดเลยทำไฮไลท์สี เหลืองๆไว้นะครับนะ ไฮไลท์สีไว้นะครับส่วนที่เข้าแต้มนะครับ นี่คือที่เข้าแต้มนะครับเข้าแต้มเข้าแต้มและก็ เลข7นะครับที่เข้าแต้ม แต่เราให้ถือว่าเป็นเลขที่ไม่น่าจะมานะครับ27 57แล้วก็87นะครับ มี วันนี้ใช้เวลาเยอะหน่อยนะครับ ที่จะนำเสนอก็คือ สังเกตว่าหวยไม่เคยเบิ้ลเลยนะครับนะตั้งแต่วันที่5สิงหานะครับยาวมาแล้วก็ มาครบรอบอีกทีก็คือวันที่4นะครับมาเบิ้ลนะครับ นี่คือไม่เคยเบิ้ลเลยนะครับยาวมาเลยยังไม่มีเลขเบิ้ลนะครับเบิ้ล11นะครับเหมือนกันเลยนะครับ ถ้ามาเลขเบิ้ล เลขต่อไปก็จะมาเลขพี่น้องนะครับ สูตรเรานะครับวางไว้แบบนี้นะครับเบิ้ลแล้วก็มาพี่น้อง มาที่54นะครับ11แล้วก็54นะครับรอบนี้ น่าสนใจที่เลขนี้ครับ5445นะครับเลขพี่น้อง แล้วก็89นะครับที่เข้าแต้ม ที่แอปนำเสนอว่า สูตรแรกนะครับมันจะเด่นที่เลข9นะครับ นี่ครับสูตรนี้นะครับ9ชนกันทั้งหมด4สูตรนะครับนะ ถ้า เด่นที่5ก็ต้องมาที่59เลยนะครับนะ เด่นที่5มาที่59กับเนี่ยครับแถมนี้ครับเลข9ท่านก็ลองพิจารณาดูครับแต่ที่เข้าแต้ม มี2ชุดนี้นะครับนะถ้าแต้มเรา ไม่ผิดนะครับนะ ถ้าแต้มไม่ผิดนี่คือข้อแม้นะครับก็ อย่างที่นำเสนอว่าแต้มก็ เชื่อถือมากไม่ค่อยได้นะครับ แม้กระทั่งจับคู่นะครับก็ยังผิดมาแล้วนะครับนะ ก็แต้มก็น่าจะพิจารณาไว้เป็นส่วนหนึ่งนะครับ เลขพี่น้องนะครับคิดว่าถ้าเป็นตามสูตรนะครับ ตอนนี้ก็เลยตัดมาที่ แค่นี้ครับ ลาวพัฒนาวันที่6กันยายน2017นะครับวันศุกร์นี้นะครับ เด่นไปที่5นะครับเลข4ตัวเราครับ2 4 5 8ชน5ให้เด่นที่5นะครับนะ รอบนี้แอดตัดมาแค่3ตัวครับ 45 85 แล้วก็ 89 นะครับ 3 ตัวนะครับ เนื่องจากให้เยอะ กลัวจะผิดเยอะนะครับ เนื่องจากว่า สูตรที่ผ่านมาจับคู่ที่ผ่านมาเนี่ยเราหลุดนะครับแอดก็เลยให้แค่ 3 ตัวนะครับเผื่อท่านไปเสี่ยงโชคแล้วไม่ถูกก็จะได้ไม่ต้องลงทุนเยอะนะครับ ก็อย่างไรก็ตามครับลองพิจารณาดูสูตรนี้ดูครับเผื่อจะเดินดีนะครับเนื่องจากที่หลุดไปแล้วนะครับ ก็ลองดูนะครับ เลขพี่น้อง เลขพี่น้องเลขแต้ม9นะครับถ้าจะพิจารณานะครับเลขพี่น้องเลขแต้ม9แล้วก็เลขแต้ม0นะครับจริงๆแล้วจะมาอยู่3สูตรนะครับแต้ม0แล้วก็เลขเบิ้ลนะครับ44กับ55นะครับเพราะชนเด่นทั้งคู่นะครับ2ตัวนี้นะครับ44กับ55นะครับถ้าจะเบิ้ลติดต่อกันนะครับก็ฝากไว้สำหรับลาวพัฒนาของวันศุกร์นี้นะครับขอให้ FC ทุกท่านมีความสุขครับถูกหวยรวยทรัพย์นะครับผมทุกคนทุกท่านครับขอบคุณครับสวัสดีครับ